สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับเวทีชุมชน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นของเราเช่นเคยนะคะ ได้เวลาที่เราจะมาสนทนาพูดคุยค่ะ มีเรื่องราวหลากหลายนะคะ ในแต่ละวันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของสุขภาพกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของตา ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะ โรคจอประสาทตาเสื่อมทุกวันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเราใช้ตากันมาก โดยเฉพาะที่ทำงานตามสำนักงานเนี่ยคอมพิวเตอร์นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นในการใช้งานทีนี้เราจ้องคอมพิวเตอร์อยู่ทั้งวันเนี่ยนะคะก็จะทำให้จอประสาทตาของเรานี่ส่วนหนึ่งเนี่ยจะจะมีผลหรือไม่อย่างไรนะคะ วันนี้เราจะไปสนทนานะคะกับนายแพทย์ทัศน์สงวนศักดิ์ค่ะ จักษุแพทย์จากโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะมีทั้งที่มีปัญหาในเรื่องสายตาอยู่แล้วนะคะ ทั้งที่ใช้สายตากันมากต้องยอมรับนะคะว่าทุกวันนี้คอมพิวเตอร์นี่เป็นอุปกรณ์ที่ติดตัวเราตลอดเวลา
ครับ
ตานี่เป็นอวัยวะสำคัญ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นอยากจะให้คุณหมอเล่าต้องเล่าไหมคะนี่ว่าตามันมีความสำคัญจริงๆแล้วไม่ไม่เราเข้าสู่เรื่องของจอประสาทตากันเลยดีกว่าเนาะว่าคำว่าจอประสาทตาเนี่ยมันมันคือส่วนไหน
อ่าก่อนก่อนอื่นที่จะบอกว่าถึงจอประสาทตานะครับ ผมก็กลับขออนุญาต เรียนให้ท่านผู้ชมนะครับ รับทราบก่อนว่าตามันคือยังไงแล้วก็เป็นยังไงนะครับนะขออนุญาตโชว์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับนะอันนี้คือ
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่ะ วันนี้คุณหมอมีอุปกรณ์มาให้คุณผู้ชมได้ชม
นะครับอันนี้อุปกรณ์มาเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับลูกตาจะเป็นลูกกลมๆนะครับคล้ายๆลูกปิงปองนะครับนะส่วนหน้าสุดตรงนี้นะครับหน้าสุดตรงนี้นะครับก็คือกระจกตานะครับกระจกตาส่วนตรงนี้คือตาขาวนะครับผมขออนุญาต
ค่ะ
เปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับอ่าเปิดได้นะครับอันนี้เปิดได้ด้วยนะครับ
เปิดได้ด้วยนะคะวันนี้ <laughs> ค่ะ
อ่าเปิดปุ๊บนะครับ
แต่ตาจริงๆแล้วจะเปิดไม่ได้นะคะ
อ่าเปิดไม่ได้ครับแต่จะปิดปิดปิดนะครับตรงส่วนนี้คือส่วนของน้ำวุ้นตานะครับนะ
<laughs> ค่ะ อืม
ส่วนข้างในสุด ข้างในสุดตรงนี้ตรงนี้ครับตรงสีน้ำตาลนี้นี่คือจอตานะครับอันนี้คือน้ำวุ้นตานะครับส่วนที่ตรงใสๆตรงนี้นะครับคือตัวเลนตานะครับที่คนไข้เป็นต้อกระจกเป็นอะไรอย่างนี้ก็คือส่วนนี้
ค่ะ จะจะเกิดที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้นะครับตรงส่วนนี้คือเรียกว่าข้างหน้าสุดตรงตาตาดำเรานี่นะครับนะเราเรียกว่ากระจกตานะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับกับจอตาเสื่อมซึ่งอยู่
ค่ะ ซึ่งไม่สุ ไม่ ไม่เกี่ยวข้องกับพวกแก้วตาอะไรแถวนี้ใช่ไหมคะ
อ่าไม่เกี่ยวเลยครับสมมติว่าผมมันจะมีอีกส่วนหนึ่งคือน้ำวุ้นตาคือส่วนเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่คือตรงส่วนที่ใสๆตรงนี้ถ้าผมเอาออกตรงนี้นะครับเอาออกเออนะเอาออกนะครับอันนี้คือเลนตาเอาออกนะครับนั้นส่วนพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็คือตรงสีน้ำตาลนี้คือเป็นจอตาของเรานะครับงั้นพอเกิดความเสื่อมนี้มันมีความเสื่อมได้หลายจุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเสื่อมทั้งส่วนที่การมองเห็นส่วนที่ที่เราใช้ในการมองเห็นน้อยนะครับนั้นเวลาเราทุกคนนะครับมองเห็นเนี่ยมันจะมีจุดครับจุดที่ใช้ในการมองเห็นภาพชัดที่สุดก็คืออยู่ตรงใกล้ๆกับตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้สมมติถ้ามองตรงนี้ตาข้างขวานะครับจะอยู่อยู่ตรงด้านตรงกลางพอดี
แสดงว่าจะอยู่ส่วนบนของ ของลูกตาใช่ไหมคะ
อ่าไม่ถึงหมดครับอยู่ตรงกลางๆเลยครับตรงกลางงั้นเวลาเรามองสมมติท่านผู้ชมเนี่ยมองทางทีวีเนี่ยท่านผู้ชมก็จะใช้จุดตรงนี้นะครับเป็นตัวมองนะครับเป็นส่วนที่เรามองภาพสีสันสวยสดใสต่างๆนะครับตรงนี้งั้นผู้ป่วยที่มีภาวะเรื่องของจอตาเสื่อมก็คือมีภาวะทำให้การมองเห็นลดลงแย่ลงเพราะว่าตรงจุดรับภาพชัดเนี่ยมีปัญหา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วจุดรับภาพชัดมีปัญหาเนี่ยมีหลายโรคมากเลยนะครับแต่วันนี้ก็เราอาจจะพูดกันเฉพาะเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมหรือจุดรับภาพชัดเสื่อมก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทราบแล้วนะคะว่าจุดไหนก็คือ คือที่ เอ่อ เขาเรียกว่าส่วนเป็นจอประสาทตานะคะก็ส่วนกลางๆของลูกตานะคะ
ครับผม
เมื่อ ถ้าจะชี้ใส่ลูกตาของเรานี่
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอีกทีนึงครับขออนุญาตเดี๋ยวโชว์ภาพอีกด้านหนึ่งจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับนะขออนุญาตเลื่อนนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่อง
อ่า
เอ่อ โรคจอประสาทตานะคะเราจะเราจะเราจะทราบตรงนี้ก่อน
นะครับผม อ่าอันนี้ผมมีรูปภาพตัวในในคอมพิวเตอร์นะครับก็อันนี้คือถ้าสมมติเรามองมองไปด้วยตาข้างเรานะครับนะถ้าเรามองนี่คือตาดำถูกไหมครับแล้วถ้าเรามองลึกเข้าไปนะครับมองลึกเข้าไปผ่านแก้วตานะครับที่เป็นหน้าต่างของหัวใจเราทุกคนนะครับนะมองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นทั้งหมดนี่คือจอตา
ค่ะก็คือลูกเอ่อ
นะครับก็คือส่วนน้ำส่วนน้ำตาล
ลูกสีน้ำตาลเมื่อสักครู่นี้
นะครับ ตรงส่วนที่ขออนุญาตครับขอยืมปากกานิดนึงครับนะก็คือส่วนตรงตรงนี้ตรงสีส้มๆเนี่ยนะครับนี่คือขั้วประสาทตานะครับ
ได้ค่ะ มันเหม็น เอ่อ มันเหมือนกับเป็นเส้นเลือดถูกต้องไหมคะคุณหมอคะ
อ่าอันนี้อันนี้คือนี่นี่คือเส้นเลือดครับสีแดงๆนี่คือเส้นเลือดนะครับแต่ตรงสีส้มๆนี่ขั้วประสาทตานะครับแต่ว่าจุดรับภาพชัดคือส่วนตรงนี้ครับตรงส่วนที่ผมชี้อยู่ตรงนี้คือตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้เป็นจุดที่เราเห็นชัดที่สุดเลยนะครับถ้าตรงนี้มีปัญหาเนี่ยการมองเห็นของเราก็จะแย่ไปนะครับนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นั่นคือถ้าเป็นภาพอย่างนี้จะเห็นในภาพชัดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ทราบแล้วนะคะ ว่าส่วนไหนคือจอประสาทตานะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่า เอ่อ โรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็คนกลุ่มไหนวัยไหนที่จะมีปัญหาโรคนี้
ครับผม ก็ โรคจอประสาทตาเสื่อมนี่ก็ ปัจจุบันนี้ก็พบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะคำว่าเสื่อมเนี่ย ส่วนใหญ่จะคิดว่าเออน่าจะแก่เนาะ
ค่ะ
แก่
จะมองว่าผู้สูงอายุแล้ว
อ่าเสื่อมแต่ว่าคราวนี้เราพบว่าในปัจจุบันเนี่ยจากการศึกษาเนี่ยเราพบว่า ความเสื่อมเนี่ยพบได้จากพันธุกรรมได้นะครับ
อ๋อ
จากสิ่งแวดล้อมได้นะครับงั้นสามารถพบได้ส่วนใหญ่พบตั้งแต่อายุ
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นไปได้นะครับนะแต่จะมีความเสื่อมอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันที่อาจจะเป็นคล้ายๆกับความผิดปกติของพื้นผิวซึ่งอาจจะพบในอายุน้อยกว่า นั้นได้นะครับนะคราวนี้ความเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
ที่ผมบอกเรียนให้ทราบแต่แรกว่าอาจจะเกิดจากพันธุกรรมก็ได้หรือสิ่งแวดล้อมก็ได้ สิ่งแวดล้อมเนี่ยตัวสำคัญก็คือ
สิ่งแวดล้อมนี่หมายถึง
ตัวบุหรี่ การสูบบุหรี่ครับ
อ๋อ แสดงว่าปัจจัยที่มีผลทำให้เอ่อ
อ่า ใช่
ประสาทตาเราเสื่อมได้
ใช่ไม่สูบเองหรือดมของคนอื่นก็มีผลเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับพวกนี้เป็นตัวปัจจัยเร่งทำให้เกิดความเสื่อม
พวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นี่เกี่ยวไหมคะ
เครื่องดื่มจริงๆโดยตรงคงไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว เฉพาะบุหรี่ตรงนี้เกี่ยวที่เกี่ยวกับตานะคะ
นะครับอ่าบุหรี่นะครับ แต่ถ้าดื่มด้วยและสูดบุหรี่ของคนข้างๆด้วยก็คงเหมือนกันนะครับ
สูบด้วย <laughs> ทีนี้เราจะทราบได้ยังไงคะคุณหมอว่า เอ่อ อะไรอะ การเป็นโรคจอ คือจอตาเราเสื่อม ประสาทตาเราเสื่อมเนี่ยเรามีอาการยังไงจะทราบได้ยังไงคะ
อ่าครับ คนไข้จะมีปัญหาว่าภาพที่มองเห็นนะครับมีความผิดเพี้ยนไปเช่น
อืม
จากที่เคยมองเห็นทีวีนะครับแล้วมองไม่เห็นตรงกลางเห็นแต่ภาพรอบๆหรือเห็นภาพบิดเบี้ยวเคยมองเสาไฟฟ้าเป็นเส้นตรงแล้วมองไม่ตรงนะครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งผมต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ ทุกคนนะครับไม่เคยสังเกตหรอกครับว่าตาสองข้างเราเห็นเท่ากันหรือเปล่า
ค่ะ
เราไม่เคยปิดตาดูเลยครับอย่างเงี้ยเราไม่เคยดูเลยครับไม่เชื่อท่านผู้ชมลองฟังดูสิครับว่าข้างซ้ายกับข้างขวาของคุณเนี่ย เห็นเหมือนกันไหมนะครับบางคนอาจเห็นแค่ตาเดียวก็ได้ครับ
อืม ค่ะอ๋อแต่
นะครับนั่นเราไม่เคยเลยครับเราไม่เคยสังเกต
เพราะว่าเราลืมตาทั้งสองข้างอยู่ตล่อดเวลา
ใช นะครับเราลืมตาสองข้างเราลืมดูตาของเราเองแต่ละข้างว่าเอ๊ะเป็นยังไงลองหลีตาดูก็ได้ครับเป็นยังไงนะครับ
อันนี้ทดสอบเบื้องต้นใช่ไหมคะ
ใช่ที่ทดสอบเบื้องต้นครับโอ้มองคร่าวๆเห็นเสาไฟฟ้าเบี้ยวไหมเห็นพื้นเบี้ยวไหมนะครับ แต่ท่านนี้ก่อนดูเบี้ยวไหมครับ
ลองดูนะคะ อันนี้ปกติค่ะ
ชัดดีใช่ไหมครับอ่า
อ่า ก็ยังยังเท่า แสดงว่ายังไม่เสื่อม
อ่ายังไม่น่าเสื่อมแต่ว่าเราก็มีตัวช่วยนะครับเรามีตัวช่วยนะครับนะเรามีตัวช่วยปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องมือนะครับนะที่จะช่วยคนไข้ได้
<laughs> ค่ะ อันนี้คือตัวทดสอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นตัวทดสอบครับตัวทดสอบเราเรียกตัวนี้ว่า Amsler Grid นะครับนะคือคนไข้เนี่ยตรวจทีละตานะครับแล้วก็ดูที่จุดสีขาวนะครับนะแล้วลองดูเส้นตรงแต่ละเส้นเส้นแนวตั้งเส้นแนวนอนนะครับว่ามีความบิดเบี้ยวเลยหรือเปล่าดูทีละตา
ค่ะค่ะ อืมคือเส้น เส้น เส้นทุกเส้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงหมด
ถูกต้องอย่างนี้ครับ
เมื่อไหร่ที่มองแล้วมันบิดเบี้ยวแสดงว่าไปแล้วเสื่อมละ
อ่าเป็นอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ครับ ถ้าคนปกติต้องเห็นแบบนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเห็นเป็นแบบนี้เห็นมัน
ค่ะ ค่ะ
ดำๆไปเบี้ยวๆไปอ่าคนพบหมอแล้วครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ยังไงก็ตามเครื่องมือนี้สามารถหาได้ที่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลนะครับนะแต่การวัดต้องวัดทีละตาตรวจทีละตานะครับใส่แว่นอ่านหนังสือสมมติว่าคนอันนี้อายุมากต้องใส่แว่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เครื่อง เครื่องวัดตัวนี้เนี่ยมันเป็นการวัดเพียงแต่ว่าเราจะอยากจะรู้ว่ามัน
คัดกรอง
มันจะเสื่อมหรือยังใช่ไหมคะทีนี้
อ่าเป็นการเหมือนกับเป็นตัวตักเตือน
ไม่ใช่การรักษาอ่าไม่ใช่การรักษา
ไม่ใช่การรักษาแค่เตือนว่าเอ๊ะเราผิดปกติไหมแล้วเราก็ควรไปหาคุณหมอต่อละว่าความผิดที่เราเจอขึ้นเป็นอะไรต่อไปนะครับ
ค่ะ ไป อืม ทีนี้ในเรื่องของการป้องกันนะคะว่าไม่อยากจะเห็นเส้นบิดเบี้ยวแบบนี้นะคะ เราจะไปตรวจหรือว่าไป เอ่อ เขาเรียกว่ามีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง
คราวนี้การป้องกัน
เมื่อ เมื่อทราบคือปัจจัยที่จะเกิดแล้วนะคะ
คือป้องกันอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าหนึ่งคือพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มีความเสี่ยงนะครับบุหรี่นะครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับการทานอาหารที่มีวิตามินและเกลือแร่นะครับโชคดีอย่างหนึ่งครับผมเองความรู้สึกของผมคือคนไทยเนี่ยมีอาหารที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็มีปลาร้ามีส้มตำต่างๆผมว่าพวกอาหารเหล่านี้เนี่ยเป็นอาหารที่มีวิตามินมีเกลือแร่ที่หลากหลาย
ค่ะ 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 ที่จะมีส่วนช่วยให้ตาของเรานี่ไม่เสื่อมง่ายใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ซึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นความโชคดีของคนไทยที่โรคจอตาเสื่อมเหล่านี้พบน้อยนะครับนะเมื่อเทียบกับคนที่อยู่ฝั่งประเทศอเมริกาหรือฝั่งยุโรปต่างๆที่เขามีแดดแรงๆอะไรเงี้ยครับนะเขาเจอเยอะครับเขาเจอเยอะ
ค่ะ แสดงว่าแสงแดดนี่ก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้เสื่อม
ก็เป็นปัจจัยครับแสง ยู วี อะไรพวกนี้ก็มีปัจจัยหมดเลยการใส่แว่นกันแดดเพื่อป้องกันนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่เราดูแลได้แล้วก็ป้องกันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องการมองคอมพิวเตอร์จ้องทำงานอยู่ทั้งวันนี่เป็นยังไงคะปัจจัยเขามีการสำรวจออกมาหรือว่าได้ตรวจสอบ
ตัวคอม ตัวคอมพิวเตอร์
เอ่อ ทดสอบหรือยังว่ามันทำให้ตาเราเสื่อมได้
ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยครับคงไม่ทำให้เรื่องของจอตาเสื่อมตรงจุลภาพเสื่อมโดยตรงนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันทำให้มีผลต่อการใช้งานในส่วนอื่นๆของตามากกว่าเช่นมีการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับหรือตาเขาเรียกว่าตาล้านะครับหรือการใช้สายตาใช้ปรับแสงมากเกินไปนะครับแล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าการมีสมาร์ทโฟนมี
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
iPad มี บี บี นะครับผมว่าปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่มีเยอะมากนะครับงั้นเขาก็จะมีการเพ่งสายตามากขึ้น
ค่ะ
นะครับมีการเมื่อยล้าของตามากขึ้นบางคนต้องใช้เสร็จแล้วก็หลับตาแล้วเขาเฝ้าพระอินทร์ไป
เขาเอ่อ
<laughs> นะครับนะ
เพราะว่า เอ่อ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะคะ เวลาเห็นลูกนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ ไม่ ไม่ได้ทำอะไรนะ เล่นเกม อาจจะ อ่า แชทกันเดี๋ยวนี้นะคะ คุยกันนะคะ
อ่า
ก็บอกว่า อ้าว เดี๋ยวตาจะลืมไม่ได้ตาจะบอดนะ อะไร จริงๆแล้วคือเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมไม่เกี่ยวข้อง แต่ว่าจะเป็นส่วนอื่นที่ทำให้กล้ามเนื้อมันล้านะคะ
ใช่
ก็สายตาสั้นนี่เกี่ยวไหมคะ หมายถึงว่าจะทำ คือสายตาปกติอยู่พอมาใช้คอมพิวเตอร์นานๆเด็กอะค่ะ มัน มันจะมีผลเกี่ยวเนื่องไหม
เด็กกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คือ คือการใช้คอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยครับหนึ่งต้องยอมรับคอมพิวเตอร์มีแสงไฟ
ค่ะ
ความแสงไฟก็เหมือนมีความร้อนนะครับพวกนี้ก็มีการที่จะทำให้ตาเนี่ยมันมีความเสื่อมได้ง่ายขึ้นบ้างนะครับนะและการที่มองใกล้นานๆเนี่ยมันทำให้เกิดการเพ่ง พอการเพ่งนานๆเนี่ยถ้าลูกบางคนนะครับมองคอมพิวเตอร์นานๆปุ๊บพอมองขึ้นมาเนี่ย มองมองภาพโดยรวมไม่เห็นเรียกว่าค้าง
ค่ะ
ตาเพ่งค้างนะครับต้องใช้เวลาและบางทีถ้าใช้นานๆเป็นประจำเนี่ย
ค่ะ
มันไม่คลาย
ค่ะ
มันต้องใช้เวลานานนะครับซึ่งบางคนก็ไปใส่แว่นแก้แต่จริงๆแล้วถ้าเขาใช้คอมพิวเตอร์น้อยลง
อืม
เดินทางสายกลางครับ ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยดีขึ้นกว่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เอ่อ ปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเราจะคือรู้ เอ่อ เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าให้ ให้ทดสอบตัวนี้ก่อนนะคะ พอ เอ่อ รู้ว่าตาสายตาเรามองแล้วมันเส้นมันบิดเบี้ยว จะต้องไปพบจักษุแพทย์นะคะขั้นตอนต่อไปเมื่อตรวจว่าจอประสาทตาเสื่อมนี้เราควรจะทำยังไง
ครับ
รักษาได้ที่ไหนคะ
อ่าถ้าพบเราพบว่าถ้าเป็นจอประสาทตาเสื่อมนะครับนะคือคุณหมอเนี่ยก็จะต้องการฉีดสีก่อนฉีดสีเขาได้ฉีดสีเขาฉีดสีเพื่อดูว่าคือการที่จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยมันมีเสื่อมแบบมีเขาเรียกว่าเสื่อมแล้วมีความผิดปกติคือมีเส้นเลือดงอกขึ้นปกติ
อืม ค่ะ
เส้นเลือดพวกนี้เส้นเลือดที่เปราะบางครับพอมันเปราะบางแล้วเนี่ยมันก็จะแตกนะครับคราวนั้นคราวนี้เส้นเลือดเนี่ยเราบอกไม่ได้ว่ามีเส้นเลือดมีทั้งหมดกี่เส้นที่มันงอกขึ้นมาใหม่
อืม
นะครับการฉีดสีเข้าเส้นเลือดนะครับสีเนี่ย มันจะวิ่งเข้าไปที่ตาแล้วก็จะถ่ายภาพ
อ๋อ ไม่ ไม่ได้ฉีดที่ตาฉีดที่เส้นเลือดอื
อ่าไม่ได้ฉีดที่ตาฉีดที่เส้นเลือดที่แขนนะครับนะแล้วฉีดปุ๊บมันก็จะไปที่ตาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ภาพโชว์ภาพให้ดูนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้รูปภาพปกตินะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณหมอก็มีตัวอย่างนะคะ ที่เราจะได้ชมไปพร้อมๆกัน
อ่าอย่างนี้นะครับเจนถ้าเทียบกับภาพภาพแรกที่ผมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเห็นว่าตรงส่วนนี้นี่คือส่วนที่ผิดปกติ คือตรงจุดที่ภาพชัดที่มีปัญหานะครับนะจะเห็นว่าจะมีขาวๆกระจายคล้ายๆไข่ดาวนะครับแล้วก็มีจุดเหลืองๆพวกนี้คือจุดเลือดออกนะครับ
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นจุดที่สายตาปกตินี่มันก็จะไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น
ใช่ครับไม่มีครับอันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นถูกไหมครับนี่มีปัญหาเกิดขึ้นไม่เหมือนกับภาพแรกที่ผมโชว์ให้ให้ดูนะครับคราวนี้ถ้าฉีดสีเข้าไปจะเป็นยังไงนะครับฉีดสีเข้าไปภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าจะมีสีขาวๆเกิดขึ้นพวกนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะของ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เส้นเลือดที่ปกติแล้วมันรั่วเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่ง
ค่ะ
ที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากการฉีดสีนะครับแล้วเรามีอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ตัวอินฟราเรดนะครับเป็นตัวสแกนดูความหนาของ จุดรับภาพว่ามีภาพบวมมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งอยู่นี้เทคโนโลยีต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ทางตาเนี่ยเร็วมากครับเรา มีใช้เทคโนโลยีต่างๆทำให้เรารู้เกี่ยวกับโรคเรามากขึ้น ช่วยให้เรารักษาให้คนไข้ได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนโรคเหล่านี้นี่ต้องยอมรับเลยครับว่า เป็นเวรเป็นกรรมเลยครับ ก็คือ
ต้องทน
ทนทรมานตาบอดไป
คือต่อไปนี่ถ้าไม่ได้รับการรักษานี่ตาบอดใช่ไหมคะหรือยังไงคะอืม
ถูกครับถูกครับตาบอดไปนะครับ
ค่ะ
แต่ด้วยปัจจุบันเราก็มีการรักษา มีการพัฒนาความรู้เทคโนโลยีที่ดีขึ้น ทำให้เรามียารักษาที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้การรักษาเนี่ย ปัจจุบันเราก็จะมีการรักษาหลายวิธีนะครับ มีหลักๆก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งคือการฉายแสงเลเซอร์นะครับ
ค่ะ
ฉายแสงเลเซอร์ไปทำลายตัวที่เป็นเส้นเลือดผิดปกติอันนั้นนะครับ ส่วนที่สองคือการฉีดยา คราวนี้ฉีดยาเข้าลูกตาเลยครับ คราวนี้เข้าไปในลูกตาเลยนะครับนะ
อืม โอ้น่ากลัวมากเลยนะคะการฉีดยา
อ่า ก็เพื่อแต่ว่าการฉีดยาเนี่ยต้องฉีดเป็นประจำครับ ทุกเดือนนะครับ ฉีดทุกเดือน
ก็คือจักษุแพทย์นี่จะแนะนำเราต้องไปพบนะคะ
ใช่ครับใช่
มีมีสองอย่างฉายแสงแล้วก็ฉีดยา
ใช้แสงเลเซอร์ฉีดยานะครับ
นะคะ มีวิธีอื่นอีกไหมคะที่จะรักษา
อืม ปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีนะครับ มัน
มีสองวิธีเท่านี้
อ่าในตรงนี้แต่ว่าซึ่งเรามีให้บริการที่โรงโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ
นะคะ
โรงมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ค่ะ คือถ้าหากว่าไม่อยากจะทำวิธีการรักษาแบบนี้เนี่ยก็คือต้องการคือป้องกันนะคะ
ครับ ป้องกัน
การมองเห็นของเราไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะอย่างที่คุณหมอนะคะบอกแนะนำว่าต้องรับประทานอาหารที่มีวิตามินนะคะแต่ว่าเรื่องของอาหารนี่เท่าที่สำรวจดูคนไทยเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวข้อง
ครับ อ่า ไม่เกี่ยวข้องยังไงครับ
ไม่คือไม่มีผลมากนะคะเหมือน
คือคนไทยเนี่ยมีอาหารเยอะครับ
ค่ะ
ให้เรากินหลากหลาย แต่ถ้าเรากินฟาสต์ฟู้ดเหมือนฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
เราก็อาจมีความเสี่ยงเหมือนกันเหมือนกันนะครับ
โอกาสเสี่ยงโอกาสเสี่ยงเยอะนะคะ
แต่ว่าคนไทยมีอาหารเยอะ มี มีความหลากหลายของอาหารนะครับ ถ้าเราเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์เนี่ย ผมว่าโดยรวมเนี่ยจะทำให้คนไทยเนี่ยห่างไกลจากโรคจอตาเสื่อมได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะเป็นนี่ก็เป็นเป็นได้ยากเหมือนกันนะคะเพราะอายุอายุสี่สิบปีขึ้นไปนะคะสาเหตุปัจจัยเรื่องของบุหรี่ที่คุณหมอได้แนะนำไปนี่ก็เป็นอะไรที่พวกเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะเมื่อไหร่ที่คล้ายๆว่าตาตัวเองถ้าหากว่าลักษณะอาการอย่างนี้ค่ะคุณหมอหมายถึงว่ายังยังไม่ไปทดสอบนะกับการมองเส้นอย่างเงี้ยค่ะคืออยู่ดีๆแล้วตามีความรู้สึกว่ามันพร่ามันมัวมันจะเกี่ยวไหมคะว่าจอประสาทตาเราจะเสื่อม
อ่า ต้องเช็คครับ อันนี้ต้องเช็ค คือ
อืม
ภาวะที่คนไข้มาคือภาวะเรื่องของตามัวนะครับคราวนี้มัวเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันมัวได้ตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างหลังเลยครับ ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ อ
มัวได้หมดเลย คือื
ม
ทุก ทุกจุดสามารถทำให้คนไข้ตามัวได้หมดเลย แต่ลักษณะการมัวจะแตกต่างกันแค่นั้นเองดังนั้นถ้าเราไม่รู้สึกมีความมัวเกิดขึ้น
ค่ะ
เราควรจะไปพบแพทย์นะครับ เพื่อให้คุณแพทย์ตรวจดูว่า เอ๊ะ เป็นเพราะอะไร ทำไมทำถึงตามัวนะครับเราจะได้รักษาให้ตรงจุดที่เราเป็น
ค่ะ
นะครับ
สายตาสั้นสายตายาวนี่ก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
สายตาสั้นสายตายาวก็ทำให้มัวนะครับถ้าสมมติคนที่สายตาสั้นแล้วไม่ใส่แว่นก็มัวนะครับแต่พอเขาใส่แว่นแล้วเขากลับมาชัด
อืม แล้วมีผลจะถึงจอประสาทตาเสื่อมไหม
ด้วยสายโดยสายตาเนี่ย สายตาสั้นสายตาสั้นครับอาจจะมีผลทำให้เกิดเสื่อมมีเส้นเลือดงอกผิดปกติได้คือต้องยอมรับว่าคนที่มีโรคสายตาสั้นนะครับเกินห้าร้อย นะครับ ลูกตาเนี่ยจะค่อนข้างบางนะครับความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ เส้นเลือดผิดปกติเกิดขึ้นตรงจุดรับภาพชัดเนี่ยมี นะครับงั้นพวกนี้ก็ ต้องเช็คต้องเช็คเหมือนกันครับอย่างน้อยตรวจปีละครั้งนะครับก็จะได้สุขภาพป้องกันนะครับและการดูแลหรือการไปหาแพทย์ตั้งแต่เริ่มเริ่มนะครับจะให้ผลการรักษาที่ดีกว่าปล่อยไว้เนิ่นนานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกโรงพยาบาลนี่ก็จะมีจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลอยู่นะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไป เอ่อ รับการรักษาหรือว่าถ้าไม่แน่ใจว่ามีอาการลักษณะที่ เอ่อ คุณหมอทัศน์เนี่ยพูดมาก็สามารถที่จะไป เอ่อ พบจักษุแพทย์ก่อนได้นะคะ ทีนี้เรื่องของการดูแลสุขภาพตาทั่วๆไปค่ะ คุณหมอมีข้อแนะนำไหมนอกจาก เอ่อ โรคจอประสาทตาเสื่อมแล้วเกี่ยวกับตาเราเนี่ยมีโรคอะไรบ้างที่น่าเป็นห่วงแล้วก็คุณหมอมีคำแนะนำยังไง
อ่าเรื่องเรื่องตานะครับที่เราพบบ่อยๆที่คนไข้จะมาที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเคืองตานะครับเคืองตาคันตาไม่สบายตานะครับสิ่งหนึ่งที่ ผมเจอคนไข้มาแล้วผมอยากให้คนไข้รู้จักการดูแลก็คือการทำความสะอาดตานะครับ เพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยผมว่าคนที่ทำงานทุกคนนะครับหรือผู้หญิงวัยทำงานเนี่ยที่แต่งหน้าแต่งเนี่ยครับ แต่งตาเนี่ยครับส่วนใหญ่บางทีจะมีเครื่องสำอางทำความสะอาดถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราต้องยอมรับบางทีมัน ไม่สะอาดพอนะครับและยิ่งคน
อืม
ชาวอีสานของพวกเรานะครับฝุ่นค่อนข้างเยอะไปทำนาทำไร่แล้วเคืองๆบางครั้งก็จะมีการตาแดงๆนะครับงั้น
ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากแนะนำคือการใช้แชมพูเด็กครับ แชมพูเด็กเพราะเวลาเราล้างหน้าเราจะล้างแต่หน้าครับเรานี่ไม่เคยเราจะหลับตาตลอดเลยเราจะกลัวน้ำเข้าตานะครับนะงั้นสิ่งหนึ่งก็คือพยายามใช้น้ำเนี่ยถูๆตรงขนตานิดนึงนะครับเหมือนสระผมอะครับทำล้างๆใช้น้ำเช็ดๆก่อนนะครับถ้าเป็นคราบหรือเป็น
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความสกปรกเยอะเราอาจจะใช้แชมพูเด็ก
อ๋อ
นะครับแชมพูเด็กผสมน้ำ
พวกโฟมพวกอะไรนี่มันไม่
ไม่ไม่ดีครับพวกโฟม
มันระคายเคือง
พวกโฟมเนี่ย
หรือยังไงคะ
มันบางบางเรื่อง พี เอช เรื่องเรื่องของกรดด่างมีผลนะครับทำให้เขามันเข้าตาเนี่ยจะเกิดภาวะแสบตาได้หรือพวกที่มีสครับหรือมีเม็ดบีดพวกนี้เนี่ยทำให้คนไข้เคืองแล้วก็เม็ดบีดเนี่ยเข้าไปในลูกตาเนี่ยทำให้เคืองที่ยิ่งตาแดงกว่าเดิมอีกครับ
อ๋อ ค่ะ อืม แสดงว่าเวลาที่เราอาบน้ำสระผมนะคะ หรือว่าใช้ เอ่อ ครีมเช็ดเครื่องสำอางบางครั้งเนี่ยโดนตาเราแล้วมันทำให้แสบ อย่างนี้ บ่อยๆนี่ไม่ดีแน่นอนใช่ไหมคะ
คือถ้าอะไรที่มันระคายเคืองบ่อยๆก็ไม่ดีครับ
อืม
มันก็จะตาก็จะแดงๆแต่โชคดีอย่างหนึ่งคือตาเราก็พริบตาได้ครับกระพริบตาน้ำตาเราก็จะช่วยชะล้างได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ โอ้ ค่ะ อื
นะครับนะงั้นอันนี้คือสิ่งที่หนึ่งที่การทำความสะอาดตา
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่สองก็คือการใช้น้ำอุ่นประคบตานะครับนะ พวกนี้การใช้น้ำอุ่นประคบตาก็เหมือนเหมือนทำสปาครับ เหมือนเราอาบน้ำอุ่นหรือเราเงี้ยมันก็ทำให้ร่างกายเราผ่อนคลาย การที่เอาน้ำอุ่นประคบตาบ้างนะครับ
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับ มันทำให้ตาเนี่ยได้ผ่อนคลายนะครับ การมองเห็นอะไรก็อาจจะสบายตาขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามใช้สายตาให้เหมาะสม การใช้คอมพิวเตอร์ใช้อะไรก็ใช้ให้ให้มีจังหวะพักบ้างนะครับ การใช้ต่อเนื่องอะไรกันไปก็ไม่ดีนะครับ
ค่ะ นี่ก็ข้อแนะนำนะคะจากนายแพทย์ทัศน์สงวนศักดิ์นะคะ จักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นทุกวันนี้ผู้ที่พี่น้องประชาชนที่มาพบจักษุแพทย์เนี่ยค่ะ ส่วนมากถ้ามาโรคตานี่เราจะเป็นแบบช่องนี้นะคะ ห้องเบอร์นี้เป็นเกี่ยวกับโรคตาโดยตรงใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้แยกว่าเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมเป็นต้อหินต้อกระจก
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนมากจะเป็นเป็นโรคอะไรมากที่สุดคะทุกวันนี้คนคนป่วยที่มาหา
อ๋อ ทุกวันนี้ที่ ที่มาแล้วก็มีต้อกระจก
อืม
ต้อกระจกนะครับที่มา
ค่ะ
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นที่ที่ส่งตัวจาก
ส่งต่อผู้ป่วยมากค่ะ
มา เราทำเยอะงั้นคนไข้ที่มีภาวะยากๆแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนจากโรคต่างๆเนี่ยจะถูกนำส่งที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
อย่างที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่ผมดูแลเนี่ยก็คือเรื่องของจอตานะครับนะก็จะมีพอสมควรเลยครับ
ค่ะ
เยอะเยอะพอสมควรเลยครับวันหนึ่งนี่ให้บริการคนไข้
อื ม
สามถึงสี่ร้อย คนนะครับ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกต้อหินต้อกระจก
ต้อหิน ต้อกระจก จอตาลอก
ค่ะ
จอตา
ค่ะ
เบาหวานขึ้นตาอะไรเงี้ยครับมีหมดเลยนะครับ
ค่ะ ทีนี้อยากจะให้คุณหมอค่ะแนะนำเกี่ยวกับที่พี่น้องประชาชนเป็นเยอะๆเนี่ยแล้วก็สาเหตุที่เราตรวจพบเนี่ยว่ามีสาเหตุอะไรยังไงแล้วเราจะสามารถที่จะแนะนำคือปฏิบัติได้ในเบื้องต้นนะคะอยากจะให้คุณหมอได้ฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ
อืมคือ เบื้องต้นนะครับ คือตาก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ การที่เราเฝ้าระวังนะครับผมใช้คำว่าเฝ้าระวังดีกว่าเฝ้าระวังตาทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ว่าข้างไหนที่มีปัญหามีความว่ามัวนะครับ ให้เราสังเกตดูตัวเองนะครับ ถ้าเราดูละมันไม่สบายละ มันเหมือนแตกต่างจากที่เราเคยเป็น ผมว่าการพบแพทย์ไม่เสียหายครับ การพบแพทย์จะได้ทำความรู้ว่าเราเป็นอะไร เรารักษาได้ไหม เราจะต้องป้องกันอย่างไร ดีกว่าคิดเองครับ คิดเองหรือซื้อยาหยอดตาเอง มันไม่อาจจะไม่ทำให้หายนะครับ อาจจะทำให้เป็นแย่มากขึ้นกว่าเดิมได้ครับ
ค่ะส่วนมากแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยส่วนมากอะถ้ารู้สึกมีความรู้สึกว่าเคืองตานี่สิ่งแรกก็คือซื้อยาหยอดตาแล้วก็น้ำยาล้างตานะคะมามาทำเองตรงนี้นี่คุณหมอว่ามันเสี่ยงอันตรายมากน้อยขนาดไหน
อ่า คือการซื้อยาหยอดตาเองเนี่ยนะครับ คือถ้าหยอดตาด้วยแค่ตัวที่เป็นน้ำตาเทียม
ค่ะ
อย่างเงี้ยผมก็ ก็โอเคนะครับว่าไม่ไม่เดือดร้อนอะไรนะครับแต่ถ้ามีถ้ามันเป็นเศษในชิ้นใหญ่ๆนะครับการไปล้างตาเช่นกรอกตาปุ๊บๆเยอะๆนะครับไอ้เศษพวกนี้อาจจะไปบาด
อืม ค่ะ
กระจกตานะครับทำให้เป็นแผลเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเคืองมากๆพบแพทย์แล้วถ้าแพทย์เห็นและแพทย์หยิบออกเนี่ย
อืม
จบเลยครับ
ค่ะ
จบเลย
<chuckles> ทุก
ไม่ต้องมานั่งทรมานเลยครับแป๊บเดียวเองครับแต่อาจจะต้องยอมรอนานนิดนึงแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ อืม กว่าจะเดินทางมาถึงโรงพยาบาลใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ
ครับผมใช่
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรือว่าสถานีอนามัยเดิมนี่เขาก็มี คือในแต่ละวันนี่ก็จะมีแพทย์นะคะ ทางเฉพาะทางไปประจำอยู่นะคะแต่แต่บางทีเนี่ยก็
ครับ
คืออาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันมันก็อาจจะไม่รอไม่ไหวนะคะ
ครับ ครับคือผมที่ถึงบอกเรียนให้ทราบครับว่าอาจจะใช้น้ำตาเทียมหยอดก่อนหรือคล้ายๆล้างอะครับ
เราก็ ค่ะ
คือ ล้างคร่าวๆก่อนเหมือนเอาน้ำเกลือก็ได้ครับน้ำเกลือล้างตาก่อนก็ได้คือบางทีมันจะมีที่เคยเห็นทางท้องตลาดที่มันกรอกตาแล้วแล้วก็กรอกซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมครับนะ
ค่ะค่ะอย่าง อย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
คือพวกนี้บางทีมันมันมี มันมีถ้ามันมันเกาะอยู่ในช่องสเปซช่องอะไรช่องว่างแคบๆครับถ้าเป็นเศษใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยมันจะบาดได้ง่ายครับ
อื
ได้ง่ายขึ้นคือถ้าไปล้างตาที่อนามัยด้วยน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะปลอดภัยมากกว่า
ม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าถ้ามีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยมีอาการที่ผิดปกตินะคะ ในลูกตาเราเนี่ย คือถ้าเป็นอวัยวะอย่างอื่นเนี่ยเราสามารถอย่างบาดแผลเราสามารถที่จะดูแล เอ่อ โดยไม่เสี่ยง แต่ว่าลูกตาก็อย่างที่ว่าเป็น <laughs> เป็นดวงใจ เป็นหัวใจสำคัญนะคะ เป็นอวัยวะสำคัญของตัวเรานะคะ ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะทนุถนอมแล้วก็ดูแลรักษายากนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ภายนอกก็ตามไม่เหมือนตับไตไส้พุง
ครับ
ถ้าจะว่าไปแล้วตับไตไส้พุงข้างในยิ่ง ยิ่งดูแลรักษายากนะคะ แต่ว่าลูกตานี่ก็เป็นอะไรที่จะต้อง เอ่อ ทนุถนอม เพราะว่ามันมีความบอบบางนะคะ วันนี้เราก็ได้ทราบ เอ่อ ได้รู้จักโรคจอประสาทเสื่อมนะคะ ว่าปัจจัยเกิดจากอะไร แล้วก็อาการมันมียังไงนะคะ เมื่อมีอาการผิดปกติแล้ว สามารถที่จะไปรับการรักษาที่ไหนนั่นก็คือไปพบแพทย์ แล้วก็พบแพทย์เฉพาะทาง นั่นก็คือจักษุแพทย์นะคะ
ครับ
คุณหมอตาโดยตรงนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ นายแพทย์ทัศน์สงวนศักดิ์ จักษุแพทย์จากโรงพยาบาลศรีนครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้กับคุณผู้ชมนะคะ เรื่องของสุขภาพตาค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมเวทีชุมชนของเรา ทีมงานของเราก็จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ นำเรื่องดีๆเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคม สุขภาพที่ก็มีหลายๆด้านนะคะ ที่เราจะพูดคุยกัน วันนี้ดิฉันธิดารัตน์ อากรตน พร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไป สวัสดีค่ะ